เทคนิคการพิมพ์สามมิติเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในทุกวงการ แต่คงจะเจ๋งไม่น้อยหากเรานำเทคนิคการพิมพ์สามมิติมาสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เกิดประโยชน์สูงสุด กิเอโม มาร์ติเนส อดีตนักออกแบบของเล่นชาวสเปน ผู้ก่อตั้ง อายูดาเม ทรี ดี องค์กรทางสังคมสร้างแขนเทียมที่ออกแบบเฉพาะเพื่อบริจาคให้กับผู้คนทั่วโลก ซึ่งทางหน่วยงานได้ผลิต Trésdesis แขนเทียมที่สร้างขึ้นด้วยเทคนิคการพิมพ์สามมิติ เพื่อส่งมอบให้กับผู้ทุพพลภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ก็เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขา ซึ่งแขนเทียมที่ออกแบบนั้นมีแกนหลักสามแกนที่ข้อมือ ข้อศอก และหัวไหล่ โดยใช้วัสดุที่ทำจากพลาสติก และนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ Ayudame ทรี ดี ยังผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ของเล่น รวมทั้งของที่ระลึกอื่นๆ สำหรับจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้อีกด้วย ไม่เพียงแค่ต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ที่สร้างสรรค์นวัตกรรมดีๆออกมา ประเทศไทยของเราก็มีเทคโนโลยีสุดล้ำจากเครื่องพิมพ์สามมิติมาแล้วเหมือนกัน โดยนักเรียนโรงเรียนนานาชาติบริติชภูเก็ต เมลานีพรีน ไมเคิลลาสัน และอาร์เซนีบาบาชอฟ สามนักเรียนจากโครงการ ซี เอส ได้ประดิษฐ์แขนเทียมด้วยเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์สามมิติ เพื่อมอบให้เด็กหญิงวัยห้าขวบที่สูญเสียแขนตั้งแต่กำเนิด สร้างรอยยิ้มและความสุขให้แก่เด็กน้อยและครอบครัวเป็นอย่างมาก โดยกระบวนการผลิตแขนเทียมด้วยการพิมพ์สามมิติ เริ่มจากการใช้รูปถ่ายขนาดแขนของเด็กหญิง เพื่อสร้างขนาดที่เหมาะสม จากนั้นก็ออกแบบกลไกการใช้งาน และรูปทรงที่สวยงามด้วยความคิดสร้างสรรค์ ก่อนจะใช้เทคโนโลยี ทรี ดี Printing พิมพ์ด้วยโลหะคุณภาพสูงอย่างไทเทเนียม และโลหะผสมอื่นๆ แล้วนำมาประกอบกันเป็นแขนเทียมที่มีประสิทธิภาพนั่นเอง และความสำเร็จครั้งนี้มาจากความพยายามในการทำงานร่วมกันของเด็กๆ พวกเขาหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายคนในการสร้างความสำเร็จ เพื่อส่งมอบความสุขเล็กๆ ให้แก่ผู้อื่นอีกด้วย